ฝุ่นฝ้าหลุดเป็นผงอันตรายต่อสุขภาพเกิดจากสาเหตุอะไร
มีคำถามมา
ถึงกับด่วนมาก
ส่งรูปมาให้ดู
เลย
ในห้องที่พักอาศัยอยู่อะถ้าก้มลงไปมองจะเห็นฝุ่นสีขาวๆลงมาเยอะ
ใช่ ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีสีดำหรือสีคล้ำเนี่ยก็จะเห็นเป็นเม็ดขาวๆทุกวัน
อืม อ่ากวนใจมากและไม่สบายใจอย่างยิ่งแก้ไขยังไงดีเฮีย
ใช่ ต้องอธิบายก่อนว่าไอ้ฝุ่นพวกนี้แน่นอนมันมีผลต่อสุขภาพมีผลต่อลมหายใจมีผลต่อปอดเพราะว่ามันหลุดลงมาทุกวันมันหลุดใส่ตัวเรานะครับและยิ่งเป็นห้องที่เรานอนเราพักผ่อนด้วยมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่นะครับเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเนี่ยเราในฐานะที่เป็นคนก่อสร้างมันเกิดจากสาเหตุอะไรเป็นข้อสันนิษฐานพอดีเราไม่ได้ไปดูหน้างานว่าหน้างานเป็นยังไงข้อที่หนึ่งนะครับเกิดจากยิปซัมฉาบปิดรอยเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ ตัวยิปซัมก็คือคล้ายๆกับ
ก็คือแผ่นยิปซัมที่ใช้ในการติดตั้งเนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมียิปซัมสำหรับฉาบเก็บรอย
อ๋อเป็นวัสดุที่ฉาบ
ตัวเนี้ย ใช่
ฝ้า
คือมันจะเป็นผงมีลักษณะมาเป็นผงปั่นให้เหนียวแล้วก็ขึ้นไปฉาบใช้เกียงโป๊เนี่ยนะครับฉาบเก็บรอยตัวเนี้ยครับมันมีหลายเกรดมันมีตั้งแต่เกรดที่แบ่งขาย
ค่ะ อ่า
จนถึงเกรดที่เป็นถุงนะครับเป็นของดีของมียี่ห้อสันนิษฐานได้ว่าเป็นของเกรดไม่มียี่ห้อนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นเกรดแบ่งขายพวกนี้ใช้งานไปอาจจะสามปีไม่เกินห้าปีพวกนี้อาจจะเสื่อมสภาพและหลุดออกมาเป็นผงมีโอกาสที่จะเป็นข้อนี้ได้สูง
อืม
ข้อที่สองเกิดจากตัวสีที่ทาฝ้าเนี่ยเป็นสีเกรดไม่ดีด้วยเช่นกัน
ค่ะ
เมื่อตัวยิปซัมฉาบไม่ดีแล้วเจอสีไม่ดีเข้าไปอีกสีน้ำอะคริลิกเนี่ยถ้าเป็นเกรดดีจะมีความเหนียวด้วยจะมันจะเคลือบทับแผ่นฝ้านะครับ
เอาอยู่อะ
เกรดไม่ดีก็จะไม่มีความเหนียวนะครับแน่นอนผ่านไป สามถึงห้า ปีมีโอกาสที่จะหลุดออกมาเป็นผงหรือใช้มือลูบแล้วเป็นขาวๆติดมือ
ไม่ใช้แป้งติดมือมา
ใช่เพราะมันมีส่วนผสมของแป้งเยอะ เยอะ
เพราะว่าสีที่คุณภาพต่ำเนี่ยแป้งจะเยอะ
ถูกต้องครับใช้งานไป สามถึงห้า ปีเนี่ยจะเสื่อมคุณภาพและลูบออกมาเนี่ยจะติดมือต่อไปข้อที่สามก็คือ ตัวของฝ้ายิปซัมเองเนี่ยคุณภาพต่ำตัวนี้ก็มีโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไป สามถึงห้า ปีตัวมันเองก็จะเสื่อมคุณภาพแต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสามข้อเนี่ย ข้อหนึ่งข้อสองนี่มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สุดเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำยังไง
ค่ะ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยปัญหาเนี้ยควรจะแก้ทันทีไหมเฮีย
ควรจะแก้ทันทีนะครับเพราะมันมีผลกับสุขภาพไม่ควรจะรีรอทำได้ทำเลย
แล้วเริ่มแก้ปัญหายังไงคะ
อย่างแรกก็คือบางท่านอาจจะรื้อทำใหม่เลยติดตั้งของดีเข้าไปเลยแทนทาสีแต่ยุคนี้มันยุคโควิดนะครับการจะเอาช่างเข้าบ้านเนี่ยเป็นงานต่อเติมงานแก้ไขเนี่ยแล้วมีเด็กมีทั้งผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกสิ่งที่ทำได้นะครับบางทีคืออาจจะเป็นในเรื่องของการคัดออก
ค่ะ ขัดออกมาก่อน
แล้วก็นำสีที่มีคุณภาพสูงเนี่ยเข้าไปทา
อ๋อคืออาจจะไม่ได้ต้องถึงขั้นรื้อ
ใช่ครับ
เพราะว่าข้อสันนิษฐานของเฮียคือมันอาจจะเกิดจากวัสดุที่ฉาบผิวกับสองคือสีที่ไม่ได้คุณภาพ
ใช่มีโอกาสสูง ใช่
เราลองแก้ปัญหานี้ก่อน ถ้าเราขัดไอ้พวกเหล่านี้ออกไปจากแผ่นฝ้า
อืม
แล้วเราใส่ของที่มีคุณภาพเข้าไป
ไปเคลือบใช่ครับ
ไปเคลือบผิวดูก่อนมันอาจจะแก้ปัญหาได้เลยก็ได้
ใช่บางทีทาสีบางคนอาจจะกลัวเรื่องเหม็นสีนะครับมันก็จะมีสีที่มีกลิ่นเบาบางตัวอาจจะ top top หน่อยมีให้เลือกเอาไปใช้ได้ส่วนวิธีต่อไปก็จะเป็นการปิดทับด้วยวอลเปเปอร์ไปเลยเอาวอลเปเปอร์ที่ติดผนังเนี่ยครับทากาวให้ทั่วแล้วก็แปะไปบนฝ้าเพดานเลยแล้วก็อาจจะลงมาถึงผนังเพื่อหุ้มมันไปเลย
กาวมันก็สามารถติดได้กับฝ้าแหละ
ติดได้ครับติดได้เพราะว่าปกติวอลเปเปอร์ทั่วไปก็จะใช้กาวลาเท็กซ์นะครับในการติดอยู่แล้วทำได้ด้วยตัวเองด้วยคุณพ่อบ้านก็ทำได้นะครับ
อืม ลองก่อนเนาะอันนี้เป็นอะไรที่ต้องแก้ปัญหาก่อน
จริงๆอย่างที่บอกปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องลงดูหน้างานแต่อันเนี้ยเราดูจากรูปแล้วก็สันนิษฐานเอาแต่โดยส่วนใหญ่อะก็ไม่น่าจะหลุดจากประสบการณ์ของการคาดเดานะครับ
อย่างนี้เฮียขอลามมาถึงงานก่อสร้างหน่อย
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ย <laughs> อีกแล้ว
อ่า
ถ้ามันเกิดจากวัสดุที่ไม่ได้คุณภาพก็ต้องกำชับนิดนึง
บางทีก็ไม่เข้าใจว่าไม่รู้จะใช้กันทำไมไอ
ก็มันมีขายอะเฮีย
ไอ ไอไม่ได้มันมีความต้องการมันก็ต้องมีคนเอามาขายนะครับไอแบ่งถุงขายเนี่ยครับ
อ่า คือพอดีมันมีประเด็นมาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ถ้าเป็นฝ้าลงรถอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่อันนี้มันเป็นฝ้าในห้องนอน
แล้วเนี่ยแล้วนอนด้วยต้องเอาจมูกรับ
อืมครับ
อ่ะโอเค
ครับ